สวัสดีครับ ชาวเอลฟ์อวกาศ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการซื้อสะสม และก็เริ่มต้นกองทัพเอลดาหรือว่าเอลดารีนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอพูดเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าผมจะขอแนะนำโดยอิงจากกฎของ tenth Edition ในการเรียง unit แต่ละตัว ส่วนเรื่องความเก่งของ unit นะครับ ผมก็อยากบอกผู้ที่อยากจะเริ่มเล่นฝ่ายเอลดาว่าแทบจะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยฝ่ายเอลดาก็เป็นฝ่ายที่เก่งที่สุดของเกมในตอนนี้แล้วนะครับ เรื่องเดียวที่ควรจะกังวลก็คือเรื่องโดน nerf ด้วยซ้ำ เพราะว่าเก่งเกินฝ่ายอื่นไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ใน Edition นี้เนี่ยก็มีการรวมให้ฝ่ายของเอลดา ฮาร์เลควิน แล้วก็ยานารีนะครับ สามารถนำมาใช้ร่วมกันได้ง่ายขึ้น สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าชื่อเหล่านี้หมายความว่าอะไร แล้วก็เป็นฝ่ายไหนในจักรวาลของ Warhammer โฟร์ตี้ เค ผมก็ขอไปเริ่มที่ประวัติคร่าวๆของฝ่ายนี้เลยนะครับ ในยุคก่อนหน้าที่จะมีมนุษย์ หลายล้านปีมีเผ่าพันธุ์ที่มีพลังระดับเทพที่มีชื่อว่าโอลด์วัน กับเผ่าติดโรคใกล้ตายอย่างเนคอนเทีย แน่นอนนะครับว่าสองเผ่านี้ก็ตีกันจนทำให้เหล่าโอวันน่ะต้องสร้างสิ่งมีชีวิตหลายสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่เพื่อมาช่วยต่อสู้นะครับ เช่นครอกที่เป็นบรรพบุรุษของออร์คแล้วก็พวกเอลดา เวลาผ่านไปโอลด์วันก็แพ้นะครับ ส่วนเนคอนเทียที่กลายเป็นเนครอนก็กลับไปนอนหลับในสุสานใต้ดิน ปล่อยให้ครอกกับเอลดาแย่งชิงความเป็นใหญ่ในกาแล็กซี่กันเอง ซึ่งเผ่าเอลดาที่ฉลาดกว่า มีเทคโนโลยีที่เหนือกว่า ก็สามารถเอาชนะมาได้แบบสบายๆ พร้อมกับตบครอกจนวิวัฒนาการย้อนกลับกลายเป็นออร์คที่บ้าๆบอๆในปัจจุบัน เมื่อไม่มีสงคราม พวกเอลดาก็พัฒนาเผ่าพันธุ์ของตัวเองอย่างรวดเร็ว จนสามารถยึดครองได้แทบจะทั้งกาแล็กซี่ และก็ยังคงความเป็นใหญ่ได้อยู่หลายล้านปี พวกเอลดาได้สร้างเทคโนโลยีที่เรียกว่าเว็บเวย์ ทำให้เดินทางไปยังดาวอื่นๆได้อย่างสะดวกสบาย และก็ปลอดภัยจากมิติวาร์ป นอกจากนั้นแล้วตอนตาย วิญญาณของเอลดาเนี่ยก็สามารถกลับมาเกิดใหม่ได้อีก ทำให้ชาวเอลดาสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆไปได้เรื่อยๆ ความสงบสุขธรรมดาเนี่ยเริ่มสร้างความเบื่อหน่ายให้พวกเอลดานะครับ จนทำให้เผ่าพันธุ์เอลดาเริ่มดำดิ่งไปสู่ความ
Deep Dark Fantasies.
พวกเอลดาก็เริ่มตั้งลัทธิ เริ่มตามหาอารมณ์ความฟินรูปแบบใหม่ จนทำให้พวกนี้เริ่มโหดแล้วก็ซาดิสกันขึ้นเรื่อยๆ พวกเอลดาที่ยังมีสติดีอยู่ก็เริ่มพากันอพยพไปยังยานขนาดใหญ่ที่เรียกกันว่า Craft World แต่ว่าพวกที่อพยพไปนี่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับ น้อยมากๆเลย ส่วนใหญ่ก็ยังคงตั้งปาร์ตี้วงสวิงกันอยู่บนดาว และส่วนน้อยยิ่งกว่าก็เป็นเอลดาที่อยู่บนดาวที่ห่างไกลมากๆ จนพวกนี้ไปตั้งเป็นกลุ่มของตัวเองที่เรียกว่า Exodite ในรูปภาพ fan art เก่าๆ หรือว่าภาพ art เก่าๆนะครับ ก็จะเป็นเอลดาแบบคนป่าขี่ไดโนเสาร์กันเลย เลยไม่แปลกที่ว่าพวกนี้จะไม่ซาดิสเหมือนเอลดาปกติ จนกระทั่งเมื่อพวกเอลดาเริ่มล่อซี้กันจนเกิดความปั่นป่วนในมิติวาร์ป ก็ทำให้เกิดเทพสลาเนชขึ้นมา ตอนที่เทพสลาเนชเกิดก็ถ้านึกภาพก็คงอารมณ์เหมือนกับ God Hand ใน Berserk เลยนะครับ พวกเอลดาที่ยังซี้กันเนี่ยโดนสูบวิญญาณกันไปหมด แล้วก็ทำให้เอลดาที่ตายไปเนี่ยไม่ได้ไปเกิดใหม่ แต่ว่าถูกส่งไปเป็นอาหารให้สลาเนช จนเผ่าเอลดาแทบจะสูญพันธุ์กันไปเลยทีเดียว แม้แต่เอลดาที่หนีมาบน Craftworld ที่อยู่ใกล้ๆก็ยังไม่รอดเลยนะครับ ทำให้ในปัจจุบันเผ่าเอลดาที่ยังหลงเหลืออยู่ใน โฟร์ตี้เค อาจจะเรียกได้ว่าเป็นแค่เปอร์เซ็นต์เดียวหรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นของเอลดาในยุครุ่งเรือง นอกจากพวกเอลดา Craftworld แล้วก็มีเอลดาบางส่วนที่รอดมาได้ ด้วยการหลบหนีเข้าไปใน Webway ซึ่งเอลดาพวกนี้ก็ยังเป็นเอลดาที่ยังโรคจิตกันอยู่นะครับ ก็กลายมาเป็น Dark Eldar หรือว่า Drukhari ที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดซาดิส แล้วก็ในซอกลึกของ Webway เนี่ยก็ยังมีเอลดาอีกกลุ่มที่รอดมาได้นะครับ โดยที่พวกนี้ก็บูชาเทพเซโกลัก เทพเจ้าผู้หัวเราะ จนกลายมาเป็นฮาร์ลีควิน กลุ่มเอลดาลึกลับที่นอกจากจะใส่หน้ากาก dance เก่ง แล้วก็ยังเป็นนักฆ่าที่เก่งที่สุดในกาแล็กซี่เลยก็ว่าได้ ตามเนื้อเรื่องพวกนี้ก็ฆ่าคาสโตเดสกันได้สบายๆเลย แล้วก็ในเมื่อพูดถึงเทพของเอลดานะครับ ก็มาเข้าเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า ในตอนที่สลาเนชเกิดเนี่ย เทพส่วนใหญ่ตายหมดนะครับ มีรอดแค่เซโกลักและก็อิชา ที่เป็นเทพีแห่งการรักษา ที่ก็เกือบจะโดนสลาเนชกินไป แต่ว่าก็มีเทพเจ้าหนุ่มใจดีที่มีชื่อว่าเนอร์เกิลมาช่วยเอาไว้นะครับ แล้วก็จับอิชาขังไว้ในสวน Garden of Nurgle เอาไว้ทดลองเชื้อโรค ส่วนเทพองค์สุดท้ายที่ไม่เชิงว่ารอดก็คือเทพเจ้าแห่งสงครามอย่างเคน ที่กลายเป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ กระจายกันไปตาม Craftworld แต่ละลำ เอาไว้ใช้อัญเชิญมาเป็น Avatar of Khaine หลังจากที่อารยธรรมเอลดาล่มสลาย ก็มาถึงยุคทองของมนุษย์ เมื่อ Emperor ได้สร้าง Imperium of Mankind ขึ้นมา ทำให้พวกเอลดาบน Craftworld ก็ได้แต่เอาตัวรอด และก็หาทางรับมือกับมนุษย์และฝ่าย Chaos ไปวันๆ จนกระทั่ง High Farseer เอลแรดได้ร่วมมือกับฮาร์เลย์ควินในการทำพิธีกรรมเพื่อปลุกเทพเอลดาอีกองค์หนึ่งขึ้นมา แต่ในระหว่างการทำพิธีกรรมก็ถูกฝ่าย Death Watch เข้ามาขัดขวางขึ้นมา ทำให้สามารถปลุกเทพมาได้เพียงแค่ส่วนหนึ่ง แต่เทพองค์นี้ก็จะเปลี่ยนชะตากรรมของทั้งกาแล็กซี่ไปเลย ซึ่งในตอนนั้นภายในสนามประลองของ Dark Eldar เลลิธ เฮสปารักกำลังต่อสู้กับซัคคิวบัสที่มีชื่อว่าเยเรนอยู่ แต่ว่าฝีมือของนักสู้สาวเนี่ยก็ไม่สามารถสู้เลลิธได้เลยนะครับ ในการประลองครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้ยาเรนได้สัมผัสกับความตาย จนทำให้ได้ไปพบกับเทพเอลดาที่เพิ่งถูกปลุกขึ้นมา เทพองค์นั้นก็คือเทพแห่งความตายเยนีดและยาเรนก็ได้มาเป็นแฟนของกิลิแมเออเอ่ออ่าผมพูดผิดนะครับสคริปต์ใหม่ กลายมาเป็นตัวแทนของเทพยานีดและก็นำกลุ่มเอลดาที่รวบรวมจากหลาย ๆ ฝ่ายไม่ว่าจะเป็น Craftworld Dark Eldar ฮาร์เลควินมาตั้งเป็นฝ่ายยานารีที่ตั้งใจจะปลุกเทพยานิดขึ้นมา แล้วก็ช่วยเผ่าพันธุ์เอลดาจากสลาเนช หลังจากที่มีฝ่ายยานารี ยาเรนก็ได้เดินทางไปช่วยฝ่ายมนุษย์ด้วยการชุบชีวิตกิลลิแมน และก็ต่อสู้กับฝ่ายเคออส สำหรับเนื้อเรื่องคร่าวๆก็ขอพอเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องอื่นน่ะผมก็ขอเอาไปพูดในคลิปถัดๆไปดีกว่า ส่วนในเรื่องการทำสีนะครับ Craft World เนี่ยก็มีสีให้เลือกได้เยอะเลย แล้วก็ยังมีพวก Aspect Warrior ที่ให้อารมณ์เหมือนกับขบวนการ Ranger ด้วยนะครับ ในเนื้อเรื่องเนี่ยพวกนี้ก็เท่มากเลย แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้กับทุก Craft World สำหรับในการเริ่มซื้อนะครับ ผมก็ขอแนะนำกล่อง Combat Patrol ก่อนเลย เพราะว่าเป็นกล่องที่ซื้อมาแล้วสามารถเอามาเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ยังได้ยูนิตสำคัญสำคัญมาครบด้วย ภายในกล่องก็จะมี Guardian Defender หรือ Storm Guardian Unit Battle Line ยูนิตตัวนี้ก็เป็น Battle Line ตัวเดียวของฝ่าย Eldar เลยนะครับ สามารถต่อได้ สอง แบบเป็นตัว Defender กับตัว Storm Guardian ตัว Defender เนี่ยจะเน้นระยะไกล แต่ว่าตัวทั้งคู่นะครับ สอง ตัวนี้เนี่ยก็ดีทั้งคู่เลย ถ้าผมแนะนำก็คิดว่าเน้นเป็น Defender ไปก็ได้ เพราะว่า Eldar เนี่ยเป็นฝ่ายที่มีตัวระยะประชิดที่เก่งค่อนข้างเยอะนะครับ นอกจากนั้นแล้วในกฎของ tenth Edition นะครับ ยูนิตหน่วย Battle Line เนี่ยก็สามารถใส่ได้สูงสุด หก ช่องเลย ก็ถ้าคิดเป็นจำนวนนะครับ ก็คือ Guardian หกสิบ ตัวกันเลยทีเดียว แต่ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้แค่พอประมาณนะครับ สัก ยี่สิบสามสิบ ตัวก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ไปเยอะไปเนี่ย มันจะเปลืองแต้มแล้วก็ไปเบียดที่กับยูนิตตัวอื่น Wind Rider เป็นยูนิตที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ค่า Movement เนี่ยสูงมาก แต่ว่าถึงจะเป็นยานแต่ว่าก็ควรจะเอาไปใช้ยิงทหารทั่วไปมากกว่ารถถังอะไรงี้นะครับ Wraith Lord เป็นยูนิตอีกตัวหนึ่งที่ดีมากเลยนะครับ อึดแล้วก็ทำ damage ได้สูง ค่า Movement เนี่ยไม่ค่อยเยอะมาก แต่ว่าผมว่าก็ยังเป็นยูนิตที่ค่อนข้างดีแล้วก็น่าใช้นะครับ เป็นหนึ่งในยูนิตของ Wraith Construct ที่เจ๋งมากเลยทีเดียว สำหรับยูนิตตัวสุดท้ายของกล่องนี้ก็จะเป็น Farseer ที่เป็น character หรือว่า เอช คิว ธรรมดานะครับ ถึงจะไม่ได้เป็น Epic Hero แต่ว่าก็เป็นตัวละครที่จำเป็นจะต้องมีมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นยูนิต Psyker ที่ใน list ของ Eldar เนี่ยต้องมีทุกบ้านเลยนะครับ แต้มก็ไม่แพงมาก แล้วก็มีพลังที่เก่งมากๆด้วย สำหรับกล่อง Combat Patrol ของ Eldar ผมก็มองว่าเป็นกล่องที่คุ้มค่า แล้วก็ยูนิตทุกตัวในกล่องนี้นะครับ ก็เก่งและก็ดีมากเลย อาจจะเป็นกล่อง Combat Patrol ที่ดีที่สุดของทุกๆฝ่ายแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งที่ทำให้คลิปนี้เนี่ยผมแนะนำยูนิตได้ยากก็เพราะว่าฝ่ายของ Eldar มียูนิตที่เก่งเยอะมากจนผมแนะนำได้ไม่ถูกเลยนะครับ แต่ก็จะขอแนะนำตัวที่ผมชอบเองด้วย แล้วก็สามารถเอาตัวอื่นมาเสริมทัพได้ง่ายนะครับ มาเริ่มกันที่หน่วยแรกเลยก็คือ Battle Line ในหน่วย Battle Line เนี่ยผมก็ขอแนะนำแค่ Guardian Defender นะครับ เพราะว่าตอนสร้างเนี่ยสามารถใส่ได้หลายตัวแล้วก็เป็นยูนิตที่ใช้กับ buff ได้ค่อนข้างดี ผมก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นทหารทั่วไปที่ดีมากที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าวัดจากทุกๆฝ่ายใน โฟร์ตี้ เค ส่วนตัวตีใกล้อย่าง Storm Guardian ถ้าชอบก็เล่นได้นะครับ แต่ผมว่าแต้มที่มันแพงขึ้นมานิดนึงก็ทำให้ตัว Defender เนี่ยคุ้มแต้มและก็มีประโยชน์มากกว่า ต่อไปก็จะเป็นยูนิตในส่วนของ Data Sheet ทั่วไปที่เราสามารถนำมาใช้ซ้ำกันสูงสุดได้ สาม ยูนิตเลยนะครับ ผมก็ขอเริ่มแนะนำที่ Ranger ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวยิงระยะไกลที่เก่งมากเลย ถือว่าจำเป็นจะต้องมีเลยนะครับ โมเดลก็ค่อนข้างใหม่มากเลยด้วย ก็เลยทำให้ไม่ต้องห่วงว่าจะตกยุค ข้อเสียข้อเดียวก็ถ้าโดนเข้าถึงในระยะประชิดก็จะทำให้ตัวนี้เนี่ยมีโอกาสรอดที่น้อยมากนะครับ แต่ด้วยความที่ damage แรง และก็ระยะยิงไกล ก็ทำให้กว่าจะถูกเข้าถึงได้เนี่ยศัตรูก็น่าจะตายกันไปหมดก่อนแล้ว Howling Banshee แก๊งสาวโหดที่ก็โหดแบบโคตรๆเลยนะครับ ในระยะประชิดเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เก่งมาก มีค่า damage ที่สูงมากจนสามารถเอาไปบวกกับยูนิตที่มีค่าความอึดเยอะๆแบบ Space Marine ได้เลย ข้อเสียก็มีความอึดที่น้อยก็ต้องมีตัวอื่นคอย buff ช่วยนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะตายเร็วเกินไป Striking Scorpion เป็นตัว Aspect Warrior อีกตัวหนึ่งที่เก่งมากในระยะประชิด ผมก็คิดว่าสามารถแทนที่กับ Howling Banshee ได้นะครับ ข้อดีข้อเสียก็คล้ายกันเลย แต่ว่าข้อเสียใหญ่ที่ทำให้ผมไม่ค่อยแนะนำตัวนี้เท่า Banshee ก็เพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นโมเดลเก่า เก่าแบบเก่ามากเลยด้วย แล้วก็ถ้าเทียบกับตัว Banshee ที่ได้โมเดลใหม่ไปเนี่ย ผมก็คิดว่าตัวนี้ควรจะรอซื้อตอนที่ตัวใหม่มาดีกว่า Die Avenger Aspect Warrior เน้นยิงที่คล้ายกับตัว Defender แบบร่างอัปเกรดนะครับ ผมก็คิดว่าเป็นตัวที่ดีแต่ด้วยความที่มันคล้ายกับ Defender เนี่ย ผมก็คิดว่าสำหรับคนที่อยากเน้นความอลังการหรือว่ายูนิตที่มันเด่นๆกว่านี้ก็สามารถข้ามไปได้นะครับ และตัวนี้ก็เป็นโมเดลเก่าด้วย Shining Spear Aspect Warrior ที่เป็น Wind Rider ร่างอัปเกรด ตัวนี้เป็นตัวที่ผมแนะนำมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นโมเดลใหม่ที่เก่งและก็คุ้มแต้มมากเลย มีข้อดีทุกอย่างของ Wind Rider แต่ว่าดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ Swooping Hawk Aspect Warrior บินได้ ก็ตามชื่อนะครับ ผมก็อยากแนะนำตัวนี้ด้วยความเก่ง แล้วก็ไม่มีตัวอื่นมาแทนได้เหมือนกับ Aspect Warrior ตัวอื่น แต่ว่าโมเดลของตัวนี้เนี่ยมันก็เก่าแล้วก็หายากนิดนึงด้วย ผมก็คงต้องแนะนำว่ารอโมเดลใหม่มาก็น่าจะดีกว่า Wraith Knight โมเดลที่โคตรจะอลังการแล้วก็เก่งมากๆตัวหนึ่งเลย ถ้าให้ผมอธิบายแบบง่ายๆก็เป็น Imperial Knight ของฝ่าย Eldar นะครับ damage สูง อึด แล้วก็เก่งรอบด้านเลย ข้อเสียก็ตัวใหญ่ก็อาจจะโดนรุมยิงได้ง่าย Night Spinner เป็นยานเกราะที่ดีมากนะครับ เพราะว่ายิงแรง Movement ก็สูง ถ้าไม่ชอบ Wraith Knight ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้แทนนะครับ สำหรับยูนิตหน่วย Transport หรือว่า Dedicated Transport นะครับ ก็มี สอง ตัวที่มาให้เลือก แต่ว่าผมก็ขอแนะนำเป็นตัวของ Craft World แค่อันเดียว ซึ่งตัวนั้นก็คือ Wave Serpent ผมก็แนะนำเพราะว่ายูนิตตัวนี้เนี่ยจะช่วยแก้ข้อเสียของ Banshee ได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าในขณะที่ Banshee เนี่ยอาจจะโดนยิงจนกลายเป็นหยำฉาก่อนที่จะไปฟัน Terminator ของฝ่าย Space Marine ได้ แต่ด้วยความอึดของ Wave Serpent ก็ช่วยตัดปัญหานี้ไปได้เลยนะครับ นอกจากจะช่วยส่ง unit ได้แล้วตัวนี้ก็เป็น Transport ที่สามารถทำ damage ได้ดีเลยทีเดียว ถัดไปก็จะเป็น character นะครับ ตัวแรกก็มาเริ่มกันที่ Farseer Skyrunner แล้วก็ Warlock Skyrunner ก็ตามชื่ออะครับ เป็น Farseer กับ Warlock แต่ว่าเป็นเด็กแว้น ซึ่งข้อดีเลยก็ใช้พลัง Psychic ได้ Movement ก็สูงมาก เป็น character ที่แนะนำนะครับ สองตัวนี้เนี่ยก็ควรจะมีไว้ทั้งคู่ แต่ว่าถ้าให้เลือกก็อาจจะใช้เป็น Farseer Skyrunner ตัวเดียวก็ได้นะครับ และ unit สุดท้ายที่จะมาแนะนำกันในคลิปนี้ก็จะเป็น Epic Hero หรือก็คือตัวละครที่มีชื่อ ซึ่งผมก็ขอเริ่มที่เหล่า Power Ranger อย่าง Phoenix Lord กันก่อนเลย ตัวแรกที่ผมอยากแนะนำก็คือเจนซา ตัวแม่ของเราแบนชีที่โมเดลใหม่เนี่ยสวยมากสวยจนผมเนี่ยยังอยากมีเลยนะครับ ถึงจะไม่ได้เล่น Eldar เลยก็เถอะ นอกจากโมเดลใหม่ที่เท่มากแล้วก็ในเรื่องของความเก่งนะครับ ผมก็ยืนหนึ่งให้ในหมู่ Phoenix Lord เลย และสำหรับผมแล้วก็คิดว่าเป็นตัวที่น่าซื้อที่สุดแล้ว บาฮารอตหัวหน้าของหน่วย Swooping Hawk ในด้านความเก่งน่ะ ตัวนี้ผมก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าสำหรับคนที่เล่นเกม Warhammer โฟร์ตี้ เค กันแบบแข่งขันใน nine Edition เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้กันเยอะที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ในด้านความเก่งก็อาจจะเก่งกว่าเจนซาด้วย แต่ผมก็อยากให้รอมากเลยนะครับ เพราะว่าโมเดลตัวนี้น่ะเก่ามากแล้วก็น่าจะหาซื้อได้ยากยิ่งกว่าตัว Swooping Hawk อีก สำหรับผมนะครับถึงจะเก่งแต่ว่าถ้าซื้อมาแล้วต้อง มารอโมเดลใหม่ออกแล้วก็ต้องซื้อซ้ำเนี่ยก็อาจจะไม่แนะนำเท่าเจนซา เอลดรัดอูทรานก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จำเป็นมากเลยนะครับ เพราะว่า Farseer ปกติก็เก่งมากแบบกอไก่ล้านตัวแล้ว เอลดรัดก็ถ้าให้พูดง่ายๆก็เป็น Farseer แบบร่างอัปเกรดนะครับ ในเนื้อเรื่องพี่แกก็เป็นกึ่งๆหัวหน้าของฝ่าย Eldar ด้วย ผมคิดว่าถ้าเล่นฝ่าย Eldar ก็ควรจะต้องมีตัวนี้เลยนะครับ Avatar of Khaine ร่างอวตารของเทพเจ้าแห่งสงคราม ความเก่งของตัวนี้ก็คือ damage ในระยะประชิดเนี่ยแรงมากแรงจนผมคิดว่าสามารถไปเป็นตัวละครของฝ่าย World Eater ได้ด้วยซ้ำนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยเป็น unit ของ Eldar ที่เก่งที่สุดในด้านนี้แล้ว โมเดลใหม่ก็สวยอลังการ แล้วก็เป็นตัวที่สามารถเอาไว้ใช้จัดการกับพวกตัวละคร Primarch ของฝ่าย Imperium กับ Chaos ได้ดีเลย สำหรับ Epic Hero ตัวสุดท้ายที่จะแนะนำก็เป็นแก๊งยานารีนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่มี สาม ตัวเลย แต่ว่าจริงๆ ตอนใช้เนี่ยมันก็สามารถแยกกันได้ แต่ว่าผมก็ขอมัดรวมกันไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าจะดึงประสิทธิภาพเนี่ยก็ควรจะมาสายยานารีไปเลย ประกอบไปด้วยยาคาน ตัวนี้ผมก็มองว่าเป็นเคนแบบราคาแต้มถูกกว่า แล้วก็มีกฎพิเศษที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นยาเรนก็แฟนกิลิแมน ข้อดีก็คือเอาไปล้อคนเล่นอันต้ามารีนได้นะครับ ทำให้เสียขวัญกำลังใจในการเล่น แต่ว่าถ้าให้แนะนำแบบจริงจังก็เป็นตัว buff ที่ดีนะครับ แล้วก็มีพลัง psychic ด้วย Visage สำหรับคนที่ชอบเล่น Dark Eldar แต่ว่าไม่อยากเป็นพวกโรคจิตนะครับ ก็ตัวละครตัวนี้ก็เท่มากนะครับ แล้วก็ตีระยะประชิดได้ แล้วก็มีแต้มที่ถูกมากๆด้วย นอกจาก unit ที่แนะนำในคลิปนี้ก็ยังมีฝ่ายของ Harley Quinn ที่ก็เก่งมากๆอีกนะครับ แต่ผมก็คิดว่าที่จริงก็ไม่ต้องแนะนำก็ได้ เพราะว่าฝ่ายนี้เนี่ยเป็นฝ่ายที่ unit มันน้อยมากนะครับ จนใน tenth Edition เนี่ยก็ถูกจับมารวมกับ Eldar ด้วยกัน แล้วก็ต้องพึ่งตัว Battle Line ของ Craftworld อยู่ดี สำหรับคนที่อยากเอ่อเป็นวัยรุ่นคำคมโจ๊กเกอร์ใน โฟร์ตี้ เค เนี่ย ผมก็บอกได้เลยนะครับว่าฝ่ายของ Harley Quinn นะครับสามารถซื้อมาใช้ได้ทุกตัวเลย เพราะว่า unit ของ Harley Quinn เนี่ย unit มันน้อยมากนะครับ น้อยจนซื้อมาครบใช้ก็ก็สามารถใช้ได้ทุกตัวแบบที่ไม่แย่งที่กัน แล้วก็เก่งทุกตัวแน่นอน แต่ว่าในคลิปนี้ผมก็ขอยกเนื้อหาในคลิปให้กับฝ่าย Craftworld ที่โดดเด่นกว่าทั้งในเนื้อเรื่อง แล้วก็ unit ที่น่าใช้นะครับ ที่มีเยอะมากจนเลือกยากด้วย สำหรับคลิปแนะนำถัดไปผมก็คิดว่าอยากจะทำเป็นฝ่ายของ Mechanicus นะครับ เพราะว่าเป็นฝ่ายที่ผมเองก็ชอบมาก แล้วก็น่าสงสารมากๆใน Edition นี้ แล้วก็เอ่อขอนอกเรื่องแป๊บนึงนะครับว่าทำไมฝ่ายที่ผมชอบเนี่ยมันโดน nerf เละตลอดเลยนะครับ ทั้ง Death Guard ทั้ง Mechanicus ส่วนชาว Dark Eldar ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าถ้าผมทำคลิป Mechanicus เสร็จเนี่ย ผมก็น่าจะมาทำคลิปนี้ต่อเลยแน่นอน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แล้วก็กด sub กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ